สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเมย์หยิบรถ SUV นะคะมาแนะนำให้ลูกค้าดูเลยค่ะเป็นรถที่กำลังยอดฮิตอยู่นะตอนนี้นะคะ Mitsubishi New Pajero 2.4 GT ค่ะเป็นตัวพรีเมียมคันนี้ปี 2016.17 นะคะราคาโปรโมชั่นไปเลยค่ะ 729,000 บาทเท่านั้นนะคะตัวรถและภายในจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะตามไปชมกับเมย์ในคลิปเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะบอดี้รถจะมาเป็นสีขาวมุกนะคะอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะส่วนตัวกระจังหน้านะคะจะมีกระจังหน้าโครเมียมนะคะพร้อมโลโก้มิตซูบิชิค่ะข้างล่างนะคะจะเป็น กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะส่วนไฟนะคะจะได้เป็นไฟเลนแบบโปรเจคเตอร์นะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอก2จุดนะคะเป็นเลนแบบ LED นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกค่ะที่หลายๆท่านมองหากันอยู่นะคะส่วนตัวยางนะคะยังเป็นดอกยางแน่นๆกันเลยค่ะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะของกู๊ดเยียร์กันเลยค่ะล้ออัลลอยขอบ18นะคะเป็นล้อเดิมจากโรงงาน นั่นเองค่ะแล้วก็คันนี้นะคะจะมีบังโคลนนะคะสีดำตัดให้อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะเป็นแต่งมาแบบนี้เลยค่ะส่วนตรงกระจกนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะตัดด้วยกรอบพลาสติกสีดำนะคะตรงหูกระจกนะคะจะมีไฟเลี้ยวให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ระบบกุญแจนะคะจะเป็น smart key เรียบร้อยแล้วนะคะมือจับจะเป็นโครเมียมทั้ง4บานเลยนะคะส่วน smart key นะคะเรายืนใกล้ๆตัวรถอย่างนี้นะคะเรากดปุ่มสีดำค่ะสามารถกดปลดล็อกเปิดล็อกรถได้อัตโนมัติเลยนะคะเพียงเรามีกุญแจหรือยืนใกล้ๆตัวรถนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างค่ะสำหรับภายในรถนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานค่ะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยค่ะส่วนฝั่งคนขับนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวพวงมาลัยค่ะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะมาพร้อม แอร์แบ็กให้1จุดนะคะใต้พวงมาลัยค่ะรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะบนพวงมาลัยให้เรียบร้อยเลยนะคะมี Paddle Shift มาให้นะคะลด speed ปรับเกียร์บนพวงมาลัยให้เรียบร้อยนะคะและก็คันนี้ก็จะมาพร้อมปุ่ม Start นะคะเป็น Energy Start Stop นั่นเองค่ะ มีกันลื่นกันไถลกันสะบัดให้นะคะมี ตัว power อัตโนมัติให้เรียบร้อยนะคะเป็นเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะระบบปรับกระจกนะคะให้ฝั่งคนขับนะคะทำให้การใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะในส่วนของเรือนไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 111,589 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นระบบสัมผัสค่ะ มี Navigator ให้ในตัวค่ะ ระบบแอร์นะคะเป็นอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ระบบเกียร์ค่ะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะนะคะ แล้วก็มีตัวนะคะ ตัวจอดรถให้เป็นระบบมืออยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะ ลูกค้าได้ครบเป็นกุญแจ2ดอกอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนภายในนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กให้1จุดนะคะ ตัวคอนโซลจะเป็นสีดำนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดิมนะคะ เพราะเขาเป็นเบาะหนังจากโรงงานสีดำทั้งคันเลยค่ะ ในส่วนของจอนะคะ จะเป็นจอเดิมจากโรงงานเลยติดรถมาเลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ จะมีแอร์ราวส่งต่อผู้โดยสารข้างหลังให้อีกด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ การปรับแอร์นะคะ จะอยู่บนเพดานอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ระบบปรับแอร์ของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ ใหม่สะอาดมากๆค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องนิ่มอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ บอกเลยว่าดอกยางยังแน่นๆทั้ง4ล้อเลยนะคะ ส่วนตัวรถนะคะ เขาจะแต่งมาสีขาวตัดกับสีดำอย่างที่เห็นเลย ไฟท้ายนะคะจะเป็นเลน LED นะคะ แล้วก็ส่วนแบบของไฟท้ายจะเป็นทรงไม้เท้านะคะ ที่เขาเรียกกันว่าทรงไม้เท้านั่นเองค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เบาะแถวที่3นะคะ สามารถพับเก็บเพื่อวางสัมภาระหรือของอเนกประสงค์เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ สะอาดสะอาดแบบนี้นะคะ ภายในนะคะ รถ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังสะอาดขนาดนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะยางอะไหล่มีครบเครื่องมือให้มีครบนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถโอนจองนะคะ ออนไลน์ผ่านบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ เพียงชมคลิปรีวิวนะคะ หากชอบนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับเมย์ได้เลยนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ มีไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านนะคะ เก็บเอกสารถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ 0803232539 นะคะ หรือว่า ข้อความที่เมย์ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้ยังมาพร้อมเบาะไฟฟ้าฝั่งผู้โดยสารด้านข้างอีกด้วยนะคะ สวยสะอาดแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ มีแอร์แบ็กให้อีก1จุดนะคะ ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ หากลูกค้าชอบนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ สามารถปรึกษาเคสได้เลยนะคะ เมย์ยินดีให้บริการค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงตรวจสอบได้นะคะ รายได้2เท่าของค่างวด ยื่นกู้คนเดียวจบเลยค่ะ มีเครดิตหรือว่าไม่มีประวัตินะคะ ทักมาสอบถามกันได้ก่อนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวได้เลยออก ใช้เงินออกรถ0 บาทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชมคลิปแล้วชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาตามช่องทางที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยวันนี้นะคะ ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เวลารถบ้านเข้ามาใหม่ๆ เมย์จะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมอย่างที่เห็นเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ